ครับขออนุญาตมาวันนี้พามาชมสิงห์ 12 นะครับ ตัวนี้ SA 120 นะครับ ครับ ตัวนี้ติดตั้งกับโครงตานกนะครับ K11 ค่อนข้างกลมกลืนและลงตัวดีนะครับ สิงห์ 12 ตัวนี้มาลองเทสกับท่อ 4 วานะครับ หน้า 6 ครับ เดี๋ยวเรามาลอง ชมคลิปกันดูนะครับ ดูปริมาณน้ำครับ ถ่ายไปไกลๆถ่ายไป